โอ้อยากกินเหมือนกัน ข้าวข้าวเจ้าก็กินกับข้าวไปแล้วก็กินน้ำลายไป
ก็ เอาไปพูดแบบมันไม่ตรงในคำพูดไง
ใช่แล้วเราก็กินไปกินกับข้าวไป
ใช่ไหม
อือฮึ
ก็เล่น
ระหว่างข้างล่างกับข้างบนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
คนละเรื่องกันเลย
ใช่ไหมแล้วคนข้างล่างก็เอาไปตีความ
ใช่ อือฮึ
ถูกไหม
อืม
ก็เอาไปตีความคนอื่นก็ตีความกันไปเรื่อยๆ
อือฮึ
แตกแยกแขนงออกไป
อืม
แต่ข้างบนก็อีกอย่างหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่ง
ข้างล่างก็อีกอย่างหนึ่ง
อือฮึใช่ค่ะ
สร้างบรรทัดฐานใหม่คือพยายามจะแถให้ได้อะ ถูกผิดไม่สน
อืม
ถูกผิดไม่สนใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
จะเอาให้ได้ใช่ไหมน่ะ
อือฮึ นั่นแหละ
ยอมซะที่ไหน
ยอมซะที่ไหน
ในเมื่อมันไม่ถูก
ใช่ไหมอ่า
ถ้ามันไม่ถูก พระที่มา
ขออนุญาตนะคะแป๊บนึงคุยกับพี่แดง รอนะรอนะ
ขอเบอร์ แต่ย่าไม่ได้ให้
โอ้วันนี้ก็
มีแม่ดาให้เบอร์ไปนะครับ
อืม
เขาขอเบอร์มาทำไมครับผมพ
อืม
ระไปที่นาลุงนะครับ มาขอเบอร์ ก็อาจจะติดต่อเรื่อง
เออ
หากฐินหรือเปล่า
ใช่ค่ะก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
อย่าใส่ใจกับโลกโซเชียล ฟังหูไว้หูใช่ไหม
ฟังหูไว้หูค่ะใช่ใช่
คนขึ้นบกนะครับ
ใช่ค่ะฟังหูไว้หูเลยค่ะเพราะว่า
ก็ต้องเอามาพูดให้ FC ฟังถ้างั้นเขาจะเข้าใจผิด
ใช่ เดี๋ยวเข้าใจผิดเหมือนย่าวันนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ไหม
ได้ยินข่าวว่าเขาจะตรวจสอบย่าอาซี
ย่าอีกแล้วเหรอ
โอ้โห
เพราะอะไรอ่ะ
ก็บ้า
เรื่องอะไร
ย่ารวย
โอ้รวย
ย่าชิ FC ฝากด้วยย่าชิสาธุ
ขอให้รวยดังคำพูด
ขอให้รวย ดังคำพูดเขา
โอ้แล้วสรุปรวย
เอ้าก็เหมือนที่เห็นนะไม่รู้รวยไง
ถ้าแกรวยแกจะไปอยู่นู่นเหรอ
ใช่ไหมโอ้โหลำที
แกจะไปนอน
อ้าวถ้าแกรวยแกจะไป
แดดเปรี้ยงก็ลำ
ต้องลำใช่ไหม
นั่นทำไมล่ะไปอะไรนะไป
ใช่ไหม
ใช่ดิ
อะไรไปธกสทำไมอ่ะบอกว่าไปชำระอะไรนะไปอะไร
เออ ใช่ไหม ไปพักหนี้
ไปนั่น
อ๋อไปพักนี่
ย่าชีไปพักหนี้นะคะ
ไปพักหนี้ทำไมอ่ะ
อ๋อ
เพราะอะไรคะ
พักสาวปานเนี่ย
มันก็พูดกันไป
เดี๋ยวพูดอีกหน่อยนึง
ถ้าแกมีเงินทำไมแกไม่ใช้หนี้เขาล่ะ
ย่าชิยืมเงินธกสมาสมทบเงินที่บ้านแล้วสร้างบ้านให้ลูก
อืมใช่ไหม
ลูกก็เลยเป็นหนี้ธกสค่ะทุกวันนี้
โอ้โหทุกวันนี้
ว่าอยู่ถ้าแก
ถ้าแกรวย
เอาเผยความลับเลยนะคะในเผยความลับ
อ๋อที่เขาบอกนะรวยนะรวยนี่
อืม
ไม่ได้พูดหมดโอ้ตายแล้ว
แถมยังมีการจะไปตรวจสอบด้วยนะ
เหรอ
ไม่ใช่ว่าเขา
คะว่า
โอ้โห
มีบ้านสวยๆแล้วไม่ใช่เขาจะมีตังค์บางคนก็
เออ ทำไมบ้านย่าชีสวยจังเลย
ใช่ไหม โอ
หลังใหญ่มาก
้ อันนั้นมันอุดมไปด้วยหนี้นั่นน่ะ
บางคนบ้านกระจายร้อย
โอ้โห
มีอยู่ห้องเดียวร่วยเป็นล้านล้านก็ม
มันแล้วแต มันแล้วเราถามว่า
อือีฮึ
เราจะเก็บเงินสดแล้วมาสร้างบ้านอะไรได้ไหมมันไม่ได้มันยาก
มันไม่ได้มันต้องเป็นระยะ
มันยาก
นี่
ใช่มันยาก
ป่ามันต้องทำเป็นระยะค่ะที่นี่
เพราะฉะนั้นเขาคนต่างจังหวัดเนี่ยส่วนมากเขาจะกู้มา
อือฮึ ใช่
เพื่อจะมาสร้าง
ใช่
แล้วก็ผ่อน
แล้วทีนี้ก็เราก็ผ่อน
ใช่
เอา
แม่
อืม
แกไม่มาแล้วไม่มา
แล้วมันคืออะไร
แล้วมันคืออะไร
ขอลง
มันคืออะไร
ใช่ไหมคะ
เจอกันไลฟ์หน้านะคะบ๊ายบาย
ใครบอกว่ารวย
นั่นแหละ
จะตรวจสอบ ฟอกเงินเหรอหรือยังไง
นั่นแหละ
โอ้ฟอกเงินเพราะว่าแกขึ้นมาพูดสองสามครั้งนี่แกจะโดนข้อหาฟอกเงินแล้วเหรอ
อืม <laughs>
เออแค่พูดแค่สองสามครั้งนี่มันกระเทือนถึงดวงดาวเลยเหรอ
อ๋อ ใช่ค่ะสะเทือนนะ
โอ
อะไร
้
ย่า
นักหนากับย่าเนาะ
เออ
เอ
ไม่แก
อย่าชิ
เกลียดเนาะคนมัน
จริงๆเนี่ยแก
ย่าชิ
เกลียดทำ
ขึ้นมาพูด
โดน
ยังไงก็เกลียด
แค่สองสามครั้งเองนะ
อืม
ขอให้มึงพูดอะไรกูมากูฉะหมด
เออ ฉะหมด
คนมันเกลียดคนมันแค้น
อ๋อมันแค้นอยู่แล้ว
ถ้ามันไม่แค้นจะพูดทำไมล่ะ
แต่ย่าเขาโดนประจำโดนตลอดไม่ว่าจากช่องไหนก็ช่างนะจาก channel ไหนนะย่าเขาโดน
อ๋อเหรอ อ๋อ อืม คือพูดง่ายๆว่าแกน่ะ
ประจำ
คนเกลียดทำยังไงก็ทำ
แกเป็นคนที่แกเถียงคนไม่เป็น
แล้วรู้ไหมคะว่า
เออ
ระดับทนายเลยนะเขาบอกว่าจะตรวจสอบนะย่าชิด้วย
อืม เหรอ
ตรวจโลก
งอ
โอ้ตรวจสอบเลยเหรอ
เคยมีนะเคยมีประวัติมาแล้วนะ
เออแล้วรู้ได้ไงว่าแกรวย
เออไม่รู้เหมือนกัน
เออแกรวยตรงไหน
เขา
เห็นบ้าน
วะเนี่ย
ก็
ใหญ่ไง
เห็นว่าบ้านใหญ่
บ้านใหญ่ เออบ้านใหญ่นี่มันก็ไปดูสิว่าหนี้เขามีไหมล่ะ
ใช่นะสิ
ใครจะตรวจสอบขอให้ลงชื่อด้วยนะจะได้เอาผิดคืนได้
อ่า
อ
อ๋อ๋
อพี่พอลลี่ฝากมาเลยนะ
อืมใช่ไหม
ลงชื่อ
ใครที่อยากจะตรวจสอบนะช่วยกรุณาเซ็นชื่อให้มัน
ฝากมาเลย อืม
ชัดเจนด้วย
ชัดเจนด้วยนะคะอย่าลอยลอยนานโอ้โห
อ๋อ ตรวจสอบมาได้ไม่มีปัญหาใช่ไหมอืมเขาให้ตรวจสอบอยู่
ใช่ค่ะตรวจสอบมาได้ไม่มีปัญหา ใช่ค่ะ
แต่ว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยมันจะเป็นจริงหรือไม่
เหตุผลในการตรวจสอบอ่ะ
ฮะ
เหตุผลในการตรวจสอบ
แล้วก็เหตุผลในการตรวจสอบ
เอาก็คือสงสัยไง
สงสัยว่า
ว่ารวย
ว่ารวย
รวย
ผิดปกติ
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 ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สิน
เข้าข่ายกล่าวหาไหม
ก็เข้าข่ายอยู่แล้วมันเข้าข่ายอยู่แล้วว่าตรวจสอบก็ใช่มันเข้าข่ายอยู่แล้วก็สงสัยว่าเอาทำให้เขา
เข้าไหม อ๋อเข้าใช่ไหมป๋าแบบนี้โอ้โห
ถ้าเกิดมันไม่เป็นจริงเนี่ยมันก็ทำให้เขาเสียชื่อเสียง
อ๋อ อือหือ
เสีย
อ๋อเข้าข่ายใช่ไหมคะแบบนี้
มันก็พอเข้าข่ายอยู่
อืม
เพราะเขาไม่ได้ทำไงแล้วเขาก็ต้องขึ้นลงขึ้นศาลอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
มันเสียเงินเสียทองไหมล่ะ
ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ไหม
อ๋อโอเค
เขาก็เลยต้อง
อือฮึ
ก็จะ พูดง่ายๆว่า จะร้องเรียนหรือเปล่าหรือก็มันขึ้นอยู่กับย่า
อ๋อ เหรอคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับย่าแต่แค่แบบตอนเนี้ยที่เรามาคุยกันก็คือโอ้โหทำไมย่าเนี่ยช่วงนี้ถึงได้เจอกระแสหนักจัง
อืม ใช่ โอ้ก็
แก
ไม่รู้เหมือนกันนะก็แค่ขึ้นพูดมาครั้งสองครั้งเอง
ถ้าแกไม่พูดมันอาจจะไม่มีแกพูดอ้าปากก็เขาก็
เออ
อืม
นั่นแหละ
แกก็ไม่ได้พูดหนักอะไรนะ
ไม่ค่ะไม่
ไม่เห็นแกก็พูดบอกว่า เออทำไมต้องไปพูดแบบนั้นแกยังบอกว่าอย่างนั้นแค่นั้นเองนะครับเออไปต้องไปพูดแบบนั้นทำไมไปบิดทำไมเออทำไมไม่พูดความจริง
อืม อ่าฮะอือฮึ อืม ค่ะ อ่าฮะ
ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยแค่นี้เอง
ลุมแกเลยใช่ไหม
แค่นั้นเองนะ
เออ
แกใหญ่
โหย่าเอาซะ
โอ้โหคราวนี้ต่อกลับมาซะโอ้โห
โอ้โห
เออแกให้ไปจานหนึ่งนะมาเป็นกระบุงเลยโอ้โห
เกือบทุก channel ย่าเจอเป็นกระบุงเลยนะใช่ค่ะแต่ไม่เป็นไรนะย่าก็ยิ่งดังนะ
เออ โอ้โหมา ฮะ เหรอ
คือว่ามันเจ็บ
คนก็ยิ่งจับตามอง
เออ
แล้วไง
ย่านะคะตอนนี้
ใช่
คือแค้นฝังใจไงจะพูดซะเลย
นะ
อ๋อแค้นฝังใจ
อ้าว
แค้นฝังใจอ่ะ
โอ้โห
อืม
มึงมาเมื่อไหร่กูตอบกลับเพราะนั้นอ่ะเยอะ
อ่า
โอ้โห
กว่าที่มัน
ขนาดนั้นอืม
คนเรามันความแค้นมันอยู่ในตัว
อืม สุดยอดเลย
ไม่ เอาอาวุธออกมาเลยดีกว่าปะมันจะได้จบจบกันไป
เออก็จังว่าอยู่เออ
เออแต่มาพูดเรื่องนี้มันไม่จบสักทีหรอก
เออมันไม่จบ
เนาะ
ดูแล้วเนี่ย
อื
นะเออเอาไม้มาตีกันไป
ม เนาะถ้าขนาดนั้นแล้วก็
แม่มันก็เกินไปคนเรามันไม่จบสักที2-3
อืม
ปีมาก็ยังอยู่อย่างเงี้ย
เออ เนาะแล้วก็
เออพูดอะไรก็ไม่ได้
เออ
เป็นเรื่องเดิมๆคือหมายความว่าเออย่าได้ไปเยอะแล้ว
เหรอ
เออ
เออ
ได้อะไรเหรอนี่นะโอ้โหนี่แกได้ไปเยอะแล้วนะแกก็ไม่อยากให้เป็นหนี้อีก
ได้อะไร ป่าแดงนะ เบนก็ไม่เข้าใจนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะป่าแดงเบน
อืม ใช่ไหม
คือ
แล้วจะไปเดือดร้อนอะไรกับสิ่งที่เขาได้
คือ
ใช่ไหม
ไม่รู้นะ
ถ้าไม่พออิจฉา
เออ
ก็พูดง่ายๆว่าคนอื่นเขาจะเป็นอะไรเขาจะทำอะไรเนี่ย
ช้าแต่ความใจ
อืม
ก็มีความรู้สึกว่า เป็นตัวแทนเขาทั้งนั้น
<laughs> อ๋อ
เป็นญาติเขาหรือเปล่าก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ไหม
เออก็เข้าไปมีปัญหากับเข้าไปด้วย
อืม อืม
เออเอาเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงไปหมด
เออ
ไม่เข้าใจบางคนนี่อยู่แดนไกลโอ้โหสุดขอบฟ้า
ใช่ไหม เออ สุดขอบฟ้า
เออ เอาตัวเข้ามาขวางไว้เลย
โอ้
เออ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าถ้ารถวิ่งมาเนี่ยจะขวางเลยไหมเนี่ย
ใช่ไหมคะ
ใจถึงหรือเปล่า
ไม่รู้ผมว่านะแปลกมากเลยนะ
ไหม ใช่ไหม
ย่าเขา
นกสตอรี่นะครับ
ยิ่งขนาดในที่บอกว่ามีทนายบอกว่า
บอกป้าซอด้วยขายของดีเดี๋ยว
ถ้าผมขึ้นสืบนะ ผมจะจี้นะย่าชินี่แบบหนักๆเลยนะเอาจนฉี่ราดถึงขนาดนั้นเลยนะคิดดูแล้วกันนะคะ
<laughs> อะไร เดี๋ยวจะโดนตรวจสอบเหรอ อืม
FC เบนถึงมาแปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับย่าชิ
อืม
เขาจะทำให้มองเห็นว่า
เออ
ย่าเนี่ยได้ผลประโยชน์จากจำเลยเลยให้การแบบนั้นอะไร
อ๋อนะ
ให้การแบบนั้นให้การแบบไหนล่ะให้การแบบ
อ๋อ
ให้การ
ผิดๆเหรอ
ให้การเป็นประโยชน์กับจำเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ้โห
เอ้าแล้วไม่ถามเหรอว่าไอ้ว่าพยานอ่ะบาง
อือฮึ
เขาจะเล่นใช่
คนก็ให้การเป็นประโยชน์กับจำเลยก็มี
ใช่ค่ะพยานโจทก์ร่วม
เออพยานหลายๆคนนะ
พยานโจทก์ร่วมเนี่ยก็ให้การแล้วเป็นประโยชน์กับจำเลยอีกอย่างนี้ก็มีค่ะพี่
ใช่ ถูกต้อง มีเยอะ
ก็นั่นแหละที่
อ๋อ
เขากำลังจะตั้งประเด็นเล่น
เออ
อ๋อ
น่ะก็คือว่า
แล้วเนี่ย ย่าเนี่ยเป็นพยานฝ่ายไหนฝั่งทางลุง
จำเลย
อ๋อจำเลยอันนั้นเขาให้การเป็นประโยชน์มันก็ถูกแล้วไง
ใช่ ถูกค่ะ
เอองั้นก็จะ
แต่ถึงนายย่าชิ
เขาจะเลือกมาทำไม
ย่าชิจะเป็นพยานโจทก์ร่วมนะคะก็จะเป็นประโยชน์กับจำเลย
เออ อ่าอันนั้นมันก็ไม่ผิด
นี่ เพราะอะไรคะเพราะย่าพูดความจริง
เออ อันนั้นมันก็ไม่ผิดถือว่าพยานฝั่งจำเลยก็ต้องให้การเป็นประโยชน์แก่จำเลยมันก็ไม่ผิด
เออ ก็ไม่ผิดพี่
แต่ที่มันผิดก็คือที่มันเพี้ยนก็คือ
อืม
ทางฝ่ายโจทก์เนี่ยให้การ เป็นประโยชน์แก่จำเลยเนี่ยที่
นั่นแหละเขา
เออ
เออ
ก็ พูดถึงในเรื่องว่าคนที่ให้การเป็นประโยชน์กับจำเลยน่ะได้ผลประโยชน์ได้อะไรอย่างนั้นอย่างนี้ไง
นะ อ๋อเขาก็อ้างไป
อ้างไป
ก็ไปถามแล้ว
อืม
เขาบอกไม่ได้อะไรเลย เออถามว่าไปเลี้ยงข้าวหรือไปให้ตังค์ไปใส่ซองไหม
เออ เออ
ก็จะหาเรื่องไงเข้าใจปะ
ไม่มี เออ
โอ้จะหาเรื่อง
มันก็ไม่มีก็ไปถามแล้วไม่ใช่ไม่ถามเนี่ยเออถามเขามาแล้วเขาบอกไม่มี
อืม ไม่มีค่ะ
เออไม่มี
นะ แต่ประโยชน์เนี่ยได้คือได้ทำคลิป
เออเขาไม่ได้ให้ตังค์
ได้ทำคลิปได้ขายของ
เออแต่เขาที่เขาพูดเนี่ยเขาบอกว่าแค่เขาพูดความจริงก็พอ
อืม
เออเขาไม่ได้ตังค์อะไรหรอก
ไม่มีค่ะ
เออถามว่าเสียเวลาก็เสียเวลาไปอยู่
ก็ถือว่าช่วยกัน
เออ อ่า
เพราะไม่งั้นความจริงก็จะไม่เปิดเผยสักที
ก็คนบ้านเดียวกันน่ะ
ก็คนบ้านเดียวกันนะคะ
เออคนบ้านเดียวกันน่ะ
อืม
เขาเห็นอะไรเขาก็พูดอย่างนั้น
ใช่ค่ะพี่แดง
แต่บางคนเนี่ยเห็นยังไงไม่ได้เห็นอะไรก็ไปพูดอีกอย่างอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องอย่างเช่น
เออ
มีข่าวโคมลอยนะคะพูดนี่แหละในกรณีของน้องๆนะในกรณีของน้องๆตอนนี้น้องๆก็ออกมาเป็นเรียกว่าเขาดึงออกมาเป็นตัวประกันแหละ
ใช่ อืม อืมประกันเป็น
ยิ่ง เป็นตัวประกัน
สังคม อ่า
เห็นแต่ไม่เห็นอุ้มนะอุ้มหมายความว่าไงวะ
ประกันในสังคม
เออ
เห็นยันอุ้มเลยเหรอ
ไม่เห็นเห็นแต่ไม่เห็นอุ้ม
อ่าเห็นเห็นอยู่กับน้อง
เห็นแต่ไม่เห็นอุ้ม
แต่ไม่ใช่พี่นะไม่ใช่พี่น้อง
อืมเห็นไหม
อ๋อ
เป็นเพื่อนในกลุ่ม
อ่า
อ๋อ
บอกเห็นเห็นอยู่แล้วเวลาไหนอ่ะ <laughs> อยากจะถามเวลาซะหน่อยเนี่ย
เวลาไหนอีกนะ อืม
เออ เออ
ใช่ไหมคะป๋า
อยากจะถามเวลาซะหน่อยเวลาไหน
อืม
บอกไปทั่วเนาะ
อืม
ฮะ
เว้าไปทั่ว
มันไม่เวลาเนี่ยมันไม่คาบเกี่ยวกับสักอย่างเลยนะ
ไม่คาบเลย
โอ้น้ำท่วมเนี่ย
เออ
เออน้ำร้อน
ไม่คาบเลยคนละเรื่องกันเลย
ไม่คาบเกี่ยวเลย
ต้มมาม่าถุงเลยนะนี่
ต้มได้
โอ้โห
โอ้ถ้าอยากจะต้มก็ไม่ไง
ถ้ามีก็จะให้ต้มกินนะเนี่ย
งงไหม FC นะครับงงมากนะงานนี้นะครับอืม
การน้ำก็มีแต่มันไม่มีมาม่า